มนตรีนครขอนแก่น
ครับและนี่คือบรรยากาศของงานตลาดนัดสุขภาพ
เกี่ยวกับเรื่องออกกำลังกายเขาส่งเสริมให้โยมพูดอยู่ทุกวันป่านนี้โยมทำไมไม่มาออกกำลังกายแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเราต้องมีกุศโลบายนะครับ
ซึ่งจัดโดยกองทุนสุขภาพร่วมกับชมรมอสม
เราจะต้องไป
เทศบาลนครขอนแก่น
อบตเขาก็มา support เกี่ยวกับเรื่องอบตให้งบประมาณอาตมานะไม่ต้องซีเรียสมากไม่ต้องให้แบบยุ่งยากจะต้องเขียนนั่นเขียนนี่ครับโอนเงินเข้าบัญชีวัดปีละ200,000
ได้หยิบเอา ผลงานแนวความคิดต่างๆของการดูแลสุขภาพ เอามาให้พี่น้องชาวชุมชนได้ดูครับ
บาท
เนื่องจากกองทุนสุขภาพนั้น
ให้พระอาจารย์ไปจัดการออกกำลังกายไปส่งเสริมให้ผู้สูงอายุ
มีนโยบายที่จะ ให้การสนับสนุนต่อชุมชนกลุ่มองค์กร
ในตำบลนะจากหมู่บ้านตนเองนะครับปีแรกปี 4950 จากตำบลตนเองจากหมู่บ้านตนเองแค่ 50 คนเดี๋ยวนี้ขยายไปทั้งตำบล
หรือพี่น้องประชาชนที่สนใจ จัดกิจกรรมขึ้นมาดูแลสุขภาพตนเอง โดยให้การ
9 หมู่บ้าน
สนับสนุน
เดี๋ยวนี้มีชุมชนมีกลุ่มอบตมีเทศบาลเมืองและหลายที่ไปเรียนรู้เขา
ให้จัดงานได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม
ห่อกันไปดูคนออกกำลังกายเขาไม่รู้ว่าที่นั่นออกกำลังกายยังไงเขาก็ไปดูการออกกำลังกายเพราะฉะนั้น
วันนี้มาเสวนามีตัวอย่างจากร้อยเอ็ดจากหนองคาย
เราในฐานะที่เป็นพระนะครับต่างหากที่จะเป็นผู้ประสานในการที่จะบริหารจัดการเงินของกองทุนสุขภาพเคลื่อนที่นะครับเขาให้มาแล้วก็จ่ายเอ้าคือว่าเงินได้มา 200,000 บาทใช่ไหมครับในหมู่บ้านอามามีอยู่9 หมู่บ้าน
วัดที่ส่งเสริมสุขภาพทำอย่างไร การกำจัดยุงลายโดยไม่ใช้สารเคมีทำ อย่างไร มีนวดแผนโบราณที่จะช่วยอะไร
ครับมีอยู่ 9หมู่บ้าน
เราบ้าง มีการ
ได้9 หมู่บ้านนี้
ชุมชนสามารถออกกำลังกายได้อย่างไร
เสร็จแล้วเราจะแบ่งเงินเป็น2ก้อนเลยก้อนแรก
จับ ทีมงานแล้วเทศบาลให้การสนับสนุนอย่างไร
ให้ชมรมผู้สูงอายุทั้ง9 ชมรมไปเลยชมรมละ10,000 บาทอีก 100,000 คุณอยากได้ให้มาแข่งขันออกกำลังกายลำไม้พอง 1 เดือน 1 ครั้ง
สิ่งเหล่านี้ ท่านสามารถที่จะเห็น ได้ในงานนี้ แต่สำหรับท่านที่สนใจนะครับ
แต่ประมาณ 20อาตมาเป็นพระก็เป็นมีหน้าที่กรรมการที่เป็นผอ.โรงเรียนที่เป็นใครก็ได้ที่เป็นคนในชุมชนที่เป็นข้าราชการ
กองทุนสุขภาพเทศบาลตั้งอยู่ที่สำนักการสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครขอนแก่น ท่านสามารถที่จะ
มาเป็นผู้ตัดสินให้ในการประกวดไม้พองแต่ละครั้งนี่คือด้านการส่งเสริมการออกกำลังกายที่จะมาที่ในฐานะพระสงฆ์ทำได้นะครับที่พระสงฆ์ทำได้และยังมีการพัฒนาอีกรู้ไหมท่านนิวรณ์จากเริ่มต้นจากการพัฒนาวัดส่งเสริมสุขภาพณวันนี้อาตมาพัฒนาไปได้ประมาณ
ติดต่อขอรับ เอกสาร นะครับข้อ ต่างๆนะครับระเบียบการต่างๆซึ่ง สามารถที่จะ นำไปคิดต่อและนำโครงการมาเสนอกับ กองทุนเทศบาลนครขอนแก่น เพื่อเมื่อผ่านการ พิจารณาก็จะมีการ
10 มิตินะครับเรียบร้อยเลยเรา
อนุมัติวงเงินที่ให้ท่านสามารถไปจัด
เอาการออกกำลังกายเป็นเบื้องต้นนอกนั้นมีทุกอย่างครับที่วัดเข้าไปจะเจอทุกอย่างเลยเจอวัฒนธรรมประเพณีรู้ไหมว่าวัด
กิจกรรมใดๆ ก็ได้ ที่ช่วย ส่งเสริมสุขภาพ ของท่าน
พวกเขาจะบอกให้เราฟังว่ากองทุนสุขภาพขอเงินไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด
ประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นพรบ
ดีใจมากที่มีตลาดนัดสุขภาพเลยนะคะที่ทางเทศบาลเขาจัดขึ้น
ฉบับแรก ที่ประชาชน ร่วมกันลงชื่อเสนอกฎหมายนี้เข้าสู่
เป็น เป็นโครงการที่ดีมากเป็น
สภาผู้แทนราษฎรนะคะ
เพราะว่าทำให้ประชาชนได้ความรู้
แล้วก็คลอดออกมาเป็น
มากขึ้นได้รู้จัก เรื่องนี้มากขึ้นนะคะเพราะ
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีใคร
บางคนก็ยังไม่เข้าใจ
สิ้นเนื้อประดาตัวเพื่อการรักษาพยาบาลอีกแล้ว
พอมาที่นี่แล้วก็จะเข้าใจ มากขึ้นว่าการจะ ทำโครงการเกี่ยวกับ
แนวคิดหลัก
สุขภาพเนี่ยทำยังไงบ้างก็จะได้ความรู้
ของ พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคือแนวคิดเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน
ได้มา มีอะไร หลายๆอย่างที่บางทีเราไม่รู้ก็เลยรู้ค่ะ
เริ่มมาตั้งแต่กำเนิดของมันเลยนะประชาชนเป็นผู้เสนอกฎหมาย
ดีมากๆนะคะ
แต่ว่าเวลาที่จะคิดเรื่องมัก
ก็คิดว่าดีค่ะ
นะ
คนที่ไม่เคยมาก็
น้อยคนที่จะคิดเรื่องการ เสริมสุขภาพ
อยากให้มา <laughs> รักษาสุขภาพตัวเองค่ะ
การป้องกัน
เอาแค่สี่ท่านพอครับรอบนี้ที่ผมชี้ไว้ที่ผู้ชายตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะวันนี้ก็มาออกบูธเกี่ยวกับมัจจุราชสีชมพูนะคะ เรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม
ตรงนี้ใช่ไหมเชิญครับเชิญ
นะคะ ก็มีเอกสารมาแจกมีโบรชัวร์มา
เดี๋ยวต่อไปจะไม่ให้เยอะจะให้ทีละสองทีละสองเดี๋ยวมันจะเยอะเดี๋ยวจะทีมงานเชิญครับ
คาดหวังว่า คนที่จะรับเอกสารไปก็จะรู้วิธีการตรวจเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมในการตรวจ
เน้นแนวคิดชุมชนมีสุขภาพแข็งแรง
เบื้องต้นนะคะ ได้ความรู้แล้วก็
นะฮะสามนะฮะท่านหนึ่งท่านสุดท้ายที่ผมชี้ตรงนี้
วันนี้มาช่วยกันเย็บผ้านะคะเย็บเป็นหมวก
เมื่อกี้ตรงนี้เชิญครับ
เพื่อให้ผู้ป่วยนะคะ รู้สึกดีนะคะ เพราะว่ามีสินค้าให้เลือกนะคะสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพมีการให้ความรู้นะคะ
คนไหนครับคนไหน เมื่อกี้ผมชี้ตรงไหน
ก็อยากให้มีโครงการนี้บ่อยๆ
ชี้ตรงนี้นะครับคุณป้าเดี๋ยวรอบต่อไปมีแล้วเราก็
ชุมชนหัวสะพานสัมพันธ์ค่ะ
ไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จ้ะแล้ววันนี้มาในฐานะอะไรคะ
ใช่ไหมครับ เราจะกราบนมัสการนะครับ
เป็นตัวแทนของชุมชนเพื่อมาฟัง
พระครูสุตต
ตลาดนัดเพื่อสุขภาพนะคะ
โพธิคุณนะครับหรือพระมหานิรันดร์นิรันตโร
จ้ะแล้วคราวนี้ฟังแล้วเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้ไปทำอะไรคะ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดโพชัยศรี
ก็จะไปบอกในชุมชนเพื่อตั้งกองทุนเพื่อได้
และก็เป็นเจ้าคณะตำบลนาแสงนะครับอำเภอศรีวิไลท่านมาจากจังหวัด
นำเสนอ
นำเสนอผลงานนะคะ
หนองคาย
เบื้องต้นนี้พี่เห็นว่าชุมชนพี่เนี่ยมีแต่คนอ้วนเยอะก็อยากจะให้
นะครับผมกราบนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ
มีโครงการคือเรื่องสุขภาพออกกำลังกายของชุมชนนะคะ
ว่าโกหกมาเป็น
ชุมชนไหนคะ
ชุมชนแก่นนครครับ
ข้อไหมเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัตินะครับ
ค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
มาดูตลาดนัด
ตัวมาเองอยู่กับชาวบ้าน
สุขภาพครับ
ไม่แล้วก็เป็นพระ
ค่ะ
เพื่อจะนำความรู้ไปใช้ในชุมชน
สงฆ์เลยนะ การเรื่องพระสงฆ์เรื่องพระวินัยเรื่องการที่จะไปโกหกชาวบ้านการที่จะไปโกหกหน่วยงานราชการทำท่าทำทางให้มันคือถ่ายรูปเม้นข้อมูลขึ้นมาและส่งประกวดให้มันผ่านเกณฑ์มาส่งเสริมสุขภาพมันทำยากมากในความรู้สึกนะครับมันอาจจะไม่ผิดระเบียบราชการแต่ไม่ผิดอะไรแต่ผิดวินัยด้วยซ้ำไปนะครับมันก็ต้องเหม็นเหม่
ให้ชาวชุมชนเขาได้รับรู้ว่าเรามีตลาดนัดสุขภาพ ส่งเสริมการ รักษาสุขภาพในชุมชนเช่นออกกำลังกาย การ ดูแล เรื่องอาหาร อาหารปลอดสารพิษอย่างเงี้ย ครับ คือประธานชุมชนเขาก็มีโครงการที่จะทำอยู่แล้วล่ะ
พฤติกรรม ผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้พิธีกรรู้ไหมครับมันเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือหลังมือเลยแกไม่ต้องทำอะไรเลยก็จะกดสวิตช์อย่างเดียวเลยเขาเรียกว่าพุทธเองเรื่องนั้นพาชาวบ้าน
แต่ยังไม่แน่ใจว่าเราจะทำอะไรดี ครับ ครับ
งานนี้เป็นงานเพื่อส่วนรวมครับ
ถึงกับว่าทำนาสามัคคีทำนารวมทั้งหมู่บ้านต้องมาทำนาที่
และเป็นงานเรื่องของสุขภาพ ก็อยากเป็นการกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนลุกขึ้นมา
นาของวัดแล้วก็เอาข้าวให้ผู้คนไปดูงานอีกไปเข้าค่ายอบรมคนนำไปแล้ว
ดูแลสุขภาพของตนเอง
ครบวงจรเริ่มต้นจากการส่งเสริมสุขภาพณวันนี้ปรากฏว่าชาวตำบลนาแสงรู้ไหมครับที่หมู่บ้านหมู่บ้านตะมาเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องป่วย กองทุนก็ช่วยได้ ช่วยดูแลก่อนที่เราจะต้องป่วย จะเป็นการที่ดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับกองทุนสุขภาพเทศบาลนครขอนแก่น
เรื่องไข้เลือดออกเรื่องที่จะต้องมีอุบัติเหตุเรื่อง ลดลงอย่างได้เห็นชัดเจนครับ 3ปีที่ผ่านมาไม่มีเด็กในหมู่บ้านเป็นไข้เลือดออก
ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอ มาร่วมกันเป็นความแข็งแรงของขอนแก่นร่วมกันครับ
นี่เป็นต้นนะครับนี่เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะครับ
กับกองทุนเทศบาลนครขอนแก่นครับ
ไม่ใช่ว่าเรื่องส่งเสริมสุขภาพณวันนี้
จริงใช่ไหม